เอาแล้วก็กลับมาอยู่กับผมนะครับ ช่อง AegonaChannel นะครับ คือวันนี้เราจะเปลี่ยนแนวนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะมาสอนในการสร้าง map นะครับ ก็คือเดี๋ยวผมขอปรับภาพนะโอเค คือสิ่งแรกที่เราจะสอนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนเกี่ยวกับ map Simulator นะครับ โอเค ก็คือขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาสร้าง leaderboard กันนะครับ ก็คือเอาไว้เก็บพวกเงินของเรานะครับ โอเค add script ไว้ที่ server script service นะครับปึ๊บตั้งชื่อว่า leaderboard หรือ leader stat ก็ได้นะครับ stat leader stat นะครับ โอเค ส่วนสคริปต์ก็คือ game player นะครับ dot next function นะครับ เขียนตามได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยอธิบายทีหลัง เราจะเอาเป็น money แล้วกัน เดี๋ยวผมเช็คก่อนว่าผมไม่ได้เขียนผิดหรือเปล่า ไม่ได้เขียนนาน ไม่ได้เขียนสคริปต์นานนะครับกลัวผิด เดี๋ยวมาเช็คก่อน อ๋อ โอเค ถูกแล้วครับ ก็คือ มาดูเจ้าตัวสคริปต์ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายก็คือ game player นี้ก็คือแบบฟังก์ชันแบบรอ player เกิดอะไรสักอย่างนะครับ ก็เออ นั่นแหละ ส่วนตรงนี้ก็คือ PL ก็คือย่อมาจาก player นะครับ แล้วตรง local leader stat เนี่ยก็คือการ insert dot new folder นะครับ ก็คือสร้างโฟลเดอร์เข้าไปใน player นะครับ ตรงนี้ โอเคแล้วเราก็ให้มันชื่อว่าไอตัวโฟลเดอร์นี้ชื่อว่า leader stat นะครับ ส่วนเจ้าตัว money เนี่ยก็คือ insert new int value ก็คือเอาไว้เก็บค่านะครับ leader stat นี่ก็คือไอเจ้าตัวนี้นะครับโฟลเดอร์ leader stat นะครับ ส่วน money name นี่ก็เหมือนเดิมครับ ก็คือชื่อครับ ชื่อของ int value money dot value นี่ก็คือเริ่มมานะครับ เราจะให้มันมีตังค์เท่าไหร่ตั้งเป็น0แล้วกัน โอเค
เอาละครับผมวันนี้ก็มาอยู่
โอเคนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราได้เป็นเจ้าตัว leader stat นะครับ ก็คือให้เรากด play นะครับ ลองดูว่าเจ้าตัว leader stat ของเรานะครับใช้งานได้หรือเปล่า นี่ครับ ก็คือขึ้นมาแล้ว ก็คือทำงานนะครับผม โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสร้างเป็นเจ้าตัว tool นะครับ เพราะว่า leader เอ้ยไม่ใช่ดิ เพราะว่าเกมแนว Simulator มันเกมแนวคล้ายๆกดใช่ไหมเออ เดี๋ยวเราจะสร้างเป็นอะไรดี เป็น part ก็ได้ครับ ผลไม้ดีกว่า ผมจะสร้างเป็นแอปเปิลนะครับ <coughs> เราจะสร้างเป็นแอปเปิลนะครับ เดี๋ยวสีแดง สีแดงเสร็จนะครับ แล้วก็ฟึบ เนี่ย เป็นไง แอปเปิลโคตรสวย โคตรสวย ฟึบ ตรงนี้ต้องเป็นสีน้ำตาล โอเค ฟึบ มาตรงนี้ครับ แล้วก็นี่ นี่ <laughs> ได้อยู่มั้ง โอเคครับ แล้วเราก็กด union เลยนะครับ เป็นการรวม part นะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ อุ้ย ผมขอปรับขนาดก่อน ปึ๊บ โอเค ผมคิดว่าก็น่าจะโอเคแล้วประมาณนี้ก็เปลี่ยนชื่อจาก Union เป็น Handle นะครับ เฮ้ย โอเคนะครับ แล้วก็ให้เรามาบวกเป็น Tool นะครับ ใน Starter Pack นะครับ แล้วก็เอาเจ้าตัวนี้นะครับ ไปใส่ใน Tool <coughs> แล้วก็ ดูตรง property นะครับ ให้เรากด can be drop แล้วก็ can be drop เฉยๆนะครับออก ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาเขียนสคริปต์ให้เจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวตั้งชื่อเป็น Apple แล้วกัน Apple โอเค แล้วทีนี้นะครับ เราก็จะมาบวกเป็น local script นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อ local script เป็น click แล้วกัน โอเค ส่วน local script นะครับ เราจะเขียนโค้ดตามนี้เลย โอเคนะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปครับ ให้เราไปบวกรีโมทอีเวนต์นะครับ เข้าไปในเจ้าตัวสคริปต์ตัวนี้นะครับ แล้วก็บวกสคริปต์เข้าไปปึ๊บตามนี้นะครับ แล้วก็มาเขียนต่อเลยโอเคนะครับ ก็จะตัว local script นะก็จะมีโค้ดประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ส่วนตัวสคริปต์ตัวนี้นะครับ เราจะมาเขียนเลย โอเคนะส่วนเจ้าตัวสคริปต์เนี่ยก็จะมีโค้ดประมาณนี้เลยนะครับ ก็คือ เดี๋ยวจะมาอธิบายนะครับ ก็คือเจ้าตัว leaderboard กับ money ก็คือเหมือนเดิมนะครับ ก็คือให้มันไปค้นหาใน player ว่าเจอไฟล์ leader stat หรือเปล่า ส่วน money ก็คือ ให้ค้นหาในไฟล์ leader stat นะครับว่าเจอ money หรือเปล่า แล้วก็ตัวนี้ก็คือ money ก็คือเจ้าตัวชื่อของค่าเงินเรานะครับ dot value เท่ากับ v v เนี่ยก็คือจำนวนนะครับที่เราจะเพิ่ม โอเค ก็คือการกดหนึ่งครั้งเราจะได้ 10 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง test ดูนะครับ ว่าจะได้จริงหรือเปล่า โอเคนะครับ นี่เราได้ Apple มาแล้วครับ เดี๋ยวเรากดคลิกเลยปึ๊บนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นแล้ว นี่นี่ เห็นไหมว่าตอนนี้เรากดได้ไม่จำกัดนะครับ เดี๋ยวเราต้อง ไปตั้งค่า <coughs> ให้มันไอ้นี่นะครับ ก็คือ ที่จริงอ่ะ ผมเขียนผิดนะครับ คือตรงนี้มันต้องเป็น CD ครับ คือขอโทษด้วยครับ ก็คือมาแก้ตรงนี้ครับ เป็น CD ส่วนตรงนี้ก็คือ cooldown ในการคลิกแต่ละทีนะครับ นี่ ผมแก้โค้ดก็จะปึ๊บ เห็นไหม การคลิกแต่ละทีมันจะคลิกได้ไม่รัวเหมือนเดิมละ จะมี cooldown อยู่ที่ 1.5 วินะครับ <coughs> เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป ผมจะไอ้นี่ดีกว่า สอนในการทำแอนิเมชันเดี๋ยวเราก็มา ตรงอวตารนะครับ แล้วก็ butter นะครับ แล้วก็ตั้งเป็น บล็อกอวตารนะครับ คลิกมา โอเค เราจะได้เป็นเจ้าตัว rig มานะครับ เจ้าตัว rig นะครับ <coughs> ส่วนเจ้าตัว rig นะครับ ให้เรากดไปที่ Animation Editor นะครับ แล้วก็ มานะครับ โอเค เราจะทำท่า คลิกแต่ละทีนะครับ โอเค เราจะเอาเป็นกินแอปเปิลแล้วกัน โอเคนะครับพอได้ animation เสร็จแล้วนะครับก็ประมาณนี้ ให้เรากดไปที่3จุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ เป็น public to Roblox นะครับ โอเค ให้เรากด save นะครับ กด copy นะครับ โอเค ปึ๊บ มา ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เรามาตรงสคริปต์นะครับ แล้วก็มาบวกสคริปต์นะครับ แป๊บนึงเดี๋ยวผมขอ วาง animation ไว้ก่อนกันลืมโอเค แต่ตัวสคริปต์ที่เราจะบวกก็คือ ตามนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็ เขียนใหม่นะครับ ตามนี้ก็คือ local anim นะครับ ก็คือการ สร้าง animation เข้ามาใน humanoid พายของเรานะครับ แล้วก็ ตั้ง animation ID เป็นตรงนี้นะครับ ก็คือให้เราเอาเลขไอ้ทวิเลข animation ID ของเรานะครับ มาใส่ตรงนี้นี่ครับ ตรงนี้เลย นี่หลังไอ้ตรงเขาเรียกอะไร เครื่องหมายทับ2ตัวนี้ครับให้ใส่เลขไปปุ๊บ ย้ำนะครับว่าต้องเป็นของเราเองนะครับ โอเค ส่วนฟังก์ชันไอ้ไม่ใช่ local tag นี่ก็คือ ให้ humanoid นะครับ โหลด animation anim นะครับ ส่วน tag ตัวนี้ก็คือการให้มันเล่นนะครับ โอเค มา เดี๋ยวเราลองเล่นเลยดีกว่า ไป โอเคครับมาแล้วครับก็เนี่ยครับแอปเปิลของเรากดกินเนี่ยปึ๊บ เดี๋ยวทำไมแอนิเมชันผมบักแบบนี้ ไม่ใช่ละ เดี๋ยว ผมลองเปลี่ยน อวตารก่อน